สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ข้อยก็ออกมาย่างเล่น พี่น้อง มื้อนี้อากาศดีอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้อากาศแย่แฮง อยู่นี่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ผันผวน <laughs> อากาศผันผวน อากาศแปรปรวน ยิ่งกว่าหุ้นเลยพี่น้อง <laughs> เมื่อวานอยู่ซื่อๆก็หนาว 2-3 มื้อก่อนน่ะร้อนพี่น้อง 15-16 องศา เมื่อวานอยู่ซื่อฝนตกแล้วก็หนาวไปเฉยเลย อยู่ซื่อๆก็หนาวไปซื่อๆนี่ มื้อนี้มีแดด ข้อยก็เลยออกมาย่างเล่นอีกแล้วค่ะพี่น้อง จะย่างเล่นไปเรื่อยๆนะคะ มื้อนี้หัน โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ใบไม้มันเริ่มโป่ง ใบไม้มันเริ่มโป่งแล้วเด้ค่ะนี่ ดอกไม้เริ่มออกแล้วเด้ เนี่ย อากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นพี่น้อง ใบไม้มันก็เริ่มป่นดอก ใบไม้มันก็เริ่มโป่ง ดอกไม้มันก็เริ่มออกพี่น้อง อากาศมันดีขึ้น นกก็หลายพี่น้อง นกก็ออก นกก็ฮ้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวอยู่ก็หลาย <laughs> นกก็ตื่นเต้นนำอากาศคือกันมั้ง แต่ข้อยก็ยังตื่นเต้นพี่น้อง อากาศดีข้อยก็ตื่นเต้น <laughs> ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่ได้เด้ ว่าแต่พ้อแดด ข้อยแล่นใส่เลยเด้ ข้อยตื่นเต้น นี่ค่ะ ข้อยออกมาย่างเล่นอยู่แถวๆหลังบ้าน ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง มันว่าง แล้วมันบ่ฮ้อนปานใดหั้นนะ มันอากาศกำลังดี ถือว่าอากาศกำลังดีเลยล่ะ เบิ่งพี่น้อง ข้อยจะให้เบิ่งสวนทางหลัง นี่ เขาเริ่มไถเพาะปลูกแล้วเด้พี่น้อง เริ่มไถเพาะปลูกละ สวนก็ได้ เขาไถไว้เบิดละพี่น้องเอ้ย เขาน่าจะหว่านเมล็ดพันธุ์มันแล้วล่ะ น่าจะเป็นข้าวโพดพี่น้อง น่าจะเป็นข้าวโพดนี่ล่ะ แล้วก็ออกมาย่างเล่น ชมสวน ชมนก ชมไม้ไปเรื่อยเปื่อย <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ข้อยก็มีเรียนหนังสืออยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามันหังเรียนค่ำ เรียนค่ำ ข้อยก็เลยออกมาย่างเล่นก่อนดีกว่า อาบแดดอาบหยังไปก็ว่าไปนะคะ สังเคราะห์แสงแหน่พี่น้อง แสงมัน <laughs> บ่อันนั้น วิตามินมันบ่พอ ก็เลยออกมาสังเคราะห์แสงเป็นธรรมดานะคะ แล้วก็จะย่างไปเรื่อยเปื่อย มันก็เงียบๆดอกพี่น้อง มันเป็นวันธรรมดา มันเป็นวันธรรมดา บ่ค่อยมีคน บ่ค่อยมีคน ข้อยก็จะย่างเล่นไปเรื่อย อันที่จริงน่ะก็บ่แม่นว่าตั้งใจออกมาย่างเล่นดอกเด้พี่น้อง อันที่จริงน่ะบ่ได้ตั้งใจออกมาย่างเล่นเด้ อันที่จริงข้อยหั้นลืม มื้อเช้านี่ข้อยมีนัดอันนั้น มีนัดหมอทันตกรรม หมอฟันเนาะ มีนัดหมอทันตกรรม หมอฟัน ข้อยผัดฟ้าวพี่น้อง ข้อยฟ้าว บัดนี้หั้น ข้อยลืมบัตรประกันไว้ในกระเป๋าเสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ข้อยจะมีกระเป๋าน้อยๆ สำหรับใส่พวกบัตรพวกอิหยังซี้นะ เวลาข้อยละไปใส่เสื้อแขนยาวตัวนี้ บัดนี้ <laughs> ข้อยใส่เสื้อแขนยาวตัวนี้มื้อเช้านี่ โอ้ พอข้อยไปฮอดคลินิกทันตกรรมพี่น้องเอ้ย ข้อยลืมบัตรประกัน โอ้ ข้อยก็เลยไปแจ้งเคาน์เตอร์พยาบาลเขาว่าข้อยหั้นลืมบัตรประกันมา เขาสิเฮ็ดให้อยู่บ่ แล้วเขาจะตรวจ เขาจะอิหยังให้ข้อยอยู่บ่ เขาก็ว่า เออ เออ จะเฮ็ดให้อยู่ แต่ว่าเธอต้องไปเอาบัตรประกันคืนมา บัดนี้ข้อยก็บ่กล้าบอกคุณสาข้อยเด้พี่น้อง ข้อยบ่กล้าบอกลาว ข้อยย้านลาวด่า <laughs> เพราะว่าลาวเตือนข้อย ยามสิออกไปทางบ้าน ยามจะออกไปทางนอกซี้ ลาวจะเตือนข้อยตลอดว่า เธออย่าลืมบัตรประกัน เธออย่าลืมบัตรอันนั้นอันนี้เด้อ จั่งซี้นะ ข้อยก็ เออ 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 บัดแล้วข้อยลืมอีหลีพี่น้อง ข้อยลืม บัดนี้ข้อยก็เลยกำลังจะย่างไปคลินิกทันตกรรมเด้นี่พี่น้อง ถามว่าไกลบ่ ก็ไกลอยู่ แต่ว่ามันก็ย่างได้เรื่อยๆ พี่น้อง ด้วยความเนียน เออ เฮาต้องย่างไปเด้พี่น้อง คันบ่ซั้นสามีสิรู้ <laughs> คันบ่ซั้นคุณสามีข้อยลาวสิรู้ว่าข้อยน่ะลืมบัตรประกัน เพราะว่าข้อยบ่อยากให้ลาวรู้หั้นนะว่าข้อยลืม <laughs> เพราะว่าคันข้อยบอกลาว ลาวสิด่าข้อยเด้พี่น้อง เออ ข้อยก็เลยบ่บอก เรื่องอิหยังฉันสิบอก ฉันจะ เรื่อง อ๋อ มันโฟกัส เรื่องหยังข้อยสิบอกเนาะ เออ ข้อยก็ย่างหามันโลดแหล้วเนาะ เออ ข้อยก็จะย่างไปนี่ล่ะครับพี่น้อง ข้อยสิย่างเข้าไปในเมืองหมดเด้ อันนี้ก็เป็นทางย่างไป มันก็จะย่างชิวๆ พี่น้อง มันก็บ่เมื่อยดอก แต่ว่าข้อยก็เมือฮอดบ้านแล้วเด้ ข้อยไปเอาบัตรประกันแล้ว สามีข้อยก็ถามว่า อันมีหยังผิดปกติอยู่บ่ นั่นโน่นนี่ ข้อยก็ว่าบ่มี ทุกอย่างโอเค แต่ว่ามื้อนี้แดดออก ข้อยก็เลยตั๋วลาว <laughs> ตั๋วด้วยความเนียนว่าข้อยจะออกไปย่างเล่นทางนอกก่อนว่าซั่น ข้อยจะออกไปย่างเล่นทางนอกก่อน เห็นแดดดี ข้อยจะออกไปย่างเล่น เออ ออกกำลังกายซะก่อนว่าซั่น บัดได้แท้เจ้าของสิย่างเข้าไปในเมืองพี่น้อง <laughs> เบิ่งความหวงของข้อยเด้อ ข้อยตั๋วลาว ข้อยบ่อยากให้ลาวรู้ เออ คันลาวรู้นี่ลาวสิด่าข้อยบักคักเลยเด้ ลาวแฮ่ง <laughs> อันนั้นอันนี้อยู่ ลาวแบบ ลาวเป็นคนอันตรงๆ หั้นนะพี่น้อง ลาวก็จะว่าข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ บรรยากาศลอดอุโมงค์พี่น้อง จิตรกรรมฝาผนัง จิตรกรรมฝาผนัง โอ้ มันมืด มันแนมบ่เห็น โอ้ย พี่น้อง เมื่อยค่ะ ปวดขาคักพี่น้อง มานั่งพักก่อน กวยโอดหล่นซ่าเล่นซะก่อนพี่น้อง ป๊าด บ่เคยย่างไกลปานนี้จักเทื่อ ย่างว่าแม่นไปกลับ2ชั่วโมงพี่น้อง ไปชั่วโมงกลับชั่วโมง ว่าสิว่าปวดขา โอ้ย อย่าหาทำ <laughs> นั่งเล่นโอลนซ่าก่อนค่ะ พักแฮงขาจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็ใกล้จะฮอดบ้านแล้วเด้ ขากลับมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าข้อยมาเห็นสวนอันนี้ ลานเด็กน้อยเล่น ข้อยก็เลยมาแวะนั่งพักซะก่อน <laughs> แบบเมื่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ดีอยู่ ดีอยู่ว่ามันแดด แล้วก็ได้เห็นอีหยังข้างทางเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ดอกไม้ก็กำลังบาน แล้วก็มีแสงแดดนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ย่างได้ บ่ฮ้อนเด้พี่น้อง ย่างไปกลับนี่ แบบบ่ได้พักเลยเด้นี่ หัวกะมานั่งพักนี่ก็เหงื่อบ่ออกพี่น้อง <laughs> เหงื่อบ่ออก ป๊าด แต่ว่าตึงขาแฮง ขาตึงพี่น้องเอ้ย ต้องเหยียดขา เหยียดขาเล่นตอนนี้ เมื่อย เหงา ตอนนี้บ่ายโมงเด้นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว แต่แม่นนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้คักว่า เราต้องไม่ลืมอะไรนะ ออกจากบ้านต้องบ่ลืมของพี่น้อง <laughs> ต้องสำรวจของออกก่อนออกจากบ้าน เพราะว่ามิฉะนั้นจะเป็นเช่นนี้นะคะ มิฉะนั้นจะเป็นคือข้อยนะคะ ไปกลับสองรอบ เสียเวลาคักพี่น้องเอ้ย เสียเวลาคักนี่วะ โอ้ย ชีวิต เสียเวลาคักพี่น้องเอ้ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนเฮาสิออกจากบ้าน เฮาต้องเช็คของดีๆ ว่าเฮาเอาของไปครบแล้วบ่ เฮาลืมอีหยังอยู่บ่นะคะ ขนาดว่าเอาใส่กระเป๋าไว้เบิดแล้วเด้พี่น้อง ข้อยใส่กระเป๋าไว้เบิดแล้ว โอ้ย มันยังว่า แต่ว่าข้อยผัดยังสลับเสื้อแขนยาวพี่น้อง ข้อยเอาไว้ในเสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่ง ข้อยก็เลยไปสลับ ข้อยผัดคิดจั่งใดบุนี่มาหยิบเสื้อตัวนี้ใส่ ก็เลยบ่มีซ้ำ <laughs> ก็เลยบ่มีของซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยกลายเป็นว่าของอยู่บ้าน อยู่ในถุงเสื้ออีกตัวหนึ่งว่าซั่นเด้ ก็เลยกลายเป็นว่าของอยู่ในถุงเสื้ออีกตัวหนึ่งพี่น้อง แทนที่ คันข้อยใส่เสื้อตัวนั้นไปแล้วก็แล้วหั้นนะ ข้อยผัดบ่ได้ใส่ซะเด้ ข้อยผัดมาใส่เสื้อแขนยาวสีแดงพี่น้อง เบิ่งดู ว่าหัวกะฟูบ่หัว กะโพด กะโพดว่าชีวิต อิหยังก็เกิดขึ้นแต่กับข้อย <laughs> บ่โทษไผเลยค่ะ นอกจากโทษเจ้าของนะคะ ด้วยความสะเพร่า เรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่า นั่น เสียเวลาบ่ แทนที่สิได้นอนพักผ่อน กลายต้องไปในเมืองสองรอบสามรอบแล้วค่ะพี่น้อง เสียเวลาไปอีก แต่ว่าที่จริงก็นั่งรถไปได้อยู่ดอก แต่ว่าข้อยบ่ได้นั่ง ข้อยลองย่างเบิ่งซื่อๆ ว่าข้อยจะย่างฮอดบ่ซั้นเดะ แต่ว่าก็ย่างฮอดอยู่พี่น้อง สุดท้ายก็ย่างฮอดอยู่นะคะ โอ้ย นั่งพักกินน้ำจักคราวพี่น้อง จักหน่อยก็ย่างต่อเข้าบ้านแล้วนะคะ จะถึงบ้านแล้ว อีกบ่ถึง 500 เมตรดอกพี่น้อง ก็ฮอดแล้ว โอ้ย ไปค่ะ พร้อมออกเดินทางต่อได้ค่ะพี่น้องค่ะ